お前はもう死んでいる。何？
เฮ้ย โดนป้อมตีตาย เอาอะ เฮ้ยโอ้ยว้า ฮะเอาสองเลขสองนี่ว่า <laughs> เยอะ เยอะ โอ้ยโอ้โหมาเจออะไรเนี่ย ยา เดี๋ยวก่อน เฮ้ย ไปแล้ว เฮ้ย ตายเย้ ตัวข้างล่างแล้วไม่มีเวลาตีบูไม่มีเวลาฟาร์มป่าอะไรทั้งนั้นแล้วครับเชฟ ผมต้องทำเกมแล้วครับเชฟเฮ้ย เชฟใครใส่เกาะผมด้วยครับเชฟ โอ้โห ไดนามาเชฟเชฟเห็นไหมเชฟดู minimap เชฟ นี่ยาโอโดนดึงเข้าไปคุยหรือเปล่าโดนลากเข้าไปคุยแน่นอนจังหวะนี้ ไอ้ชิปหายละ เฮ้ยมันเอาใครไปคุยเรา อ๋อจะตาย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 โอ้โหบิน โอ้ยช็อตนี้มา ไปแล้วไม่อยู่แล้ว กด QSS ด้วย แต่จะอยู่ก็อยู่ ไม่อยู่ เฮ้ยปอม วัด ออกมาจากไหนวะเนี่ย โอ้โห No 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 ไปแล้วอ่ะเซราฟีน